ซึ่งรัฐบาลเองจะต้องเข้าไปดูแลและเยียวยาชดเชย ในส่วนของค่าเทอมนักเรียนนักศึกษาทุกคน สวัสดีครับ FC แล้วก็พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ เมื่อวานพี่น้องประชาชนก็พอจะทราบเกี่ยวกับเรื่อง บุคคลตามมาตรา 33 แล้วก็ ที่เดิมทีเนี่ยทางรัฐบาลไม่ได้คิดที่จะ ดูแลหรือเยียวยา บุคคลตามมาตรา 33 นะหรือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมองข้ามไป ตอนหลัง พอพวกเราช่วยกัน ทักท้วงติงกันมากๆว่าประชาชนเดือดร้อนกันมากเนี่ย เราส่งเสียงกันทุกคนก็มีสสอยู่หลายคนเหมือนกันนะที่ช่วยส่งเสียงเรื่องนี้มา ก็มีเพื่อนฝ่ายค้านบางคนที่ช่วยส่งเสียงเรื่องนี้มา รวมทั้งหมอบูลนะฮะ ขอคืนไม่ใช่ขอทานก็เรียกร้องมาตั้งแต่ต้น แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือพี่น้องผู้ประกันตนบางส่วนที่ไปที่ทำเนียบรัฐบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงต่างๆเนี่ยผมก็ ได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้สัมผัสพี่น้องผู้ประกันตนว่าเขาเดือดร้อนจริงๆนะฮะในช่วงโควิดรอบ2ที่ผ่านมา ซึ่งรัฐบาลเองก็ น่าจะทนเสียงเรียกร้องไม่ไหวนะครับกลัวว่าจะเกิดการเลือกปฏิบัติ2มาตรฐาน ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาดูแลเยียวยาผู้ประกันตน อยู่ราวๆประมาณ 11,300,000 คนด้วยกันแต่มีผู้ประกันตนอยู่ประมาณ 1,129,000 เนี่ยที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนี่เขาได้ร่วมอยู่แล้วนะฮะประมาณล้านกว่าคนเพราะฉะนั้นก็จะเหลืออีกประมาณสัก10 ล้านคนด้วยกันที่จะ ต้องได้เยียวยาด้วยนะครับ แล้วก็การเยียวยาเนี่ยน่าจะเริ่มเดือนประมาณสัก18 กุมภาพันธ์ถ้าไม่ผิดนะฮะ ก็ประมาณราวๆเนี้ย บวกลบนะฮะบวกลบนะครับ ก็ ดำเนินการไปแต่ติดอยู่อย่างหนึ่งก็คือ พี่น้องผู้ประกันตนที่มีเงินฝากรวมทุกบัญชีเนี่ย 500,000 บาทจะไม่ได้ นะฮะจะไม่ได้ซึ่งผมก็ยังแย้งอยู่นะครับว่าในเมื่อจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประกันตนแล้วเนี่ยบางทีมันเป็นเงินสะสมของเขายามแก่ชรานะใกล้อายุ50 51 52เรามีเงินฝากอยู่ประมาณแค่ 500,000 บาทเนี่ย ความจริงก็ ต้องให้เขาเพราะว่าเขาเองเนี่ย ก็เป็นคนที่มีเงินฝาก เงินสะสมใน กองทุนประกันสังคมเนี่ย คนละประมาณ 100,000 150,000 200,000 บาทด้วยกันซึ่งเอาเงินดังกล่าวเนี่ยไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็ให้รัฐบาลกู้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตามอีกขั้นหนึ่งก็คือพี่น้องผู้ประกันตนที่มีเงินฝากเกิน 500,000 เขาก็อยากได้ด้วยอีกส่วนหนึ่งคือถ้าเป็นไปได้ต้องเป็นเงินสดนะฮะต้องเป็นเงินสด เขาจะได้ไปจับจ่ายใช้สอยได้ทุกประเภทนะฮะได้ทุกประเภทนะครับ ได้ทุกประเภท แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราจะทิ้งไปไม่ได้เลย คือนักเรียน นักศึกษา นะครับตั้งแต่อนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3ป.1 ถึงป.6 ประถม1ป.1 ถึงป.6 ม.1 ถึงม.6 อาชีวะนะฮะวิทยาลัยนะแล้วก็ปริญญาตรี1 2 3 4นะครับ ทั้งนิสิตนักเรียนนักศึกษาเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็เดือดร้อนเรื่องเงินกันนะครับไม่มีเงินจ่ายค่าเล่าเรียน ไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมหรือจะมีเงินจ่ายก็มีได้ค่อนข้างน้อยนะครับ ทาง สำนักงานศึกษาเอกชนก็ทำหนังสือเวียนไปยังโรงเรียนเอกชนต่างๆว่าให้ลดค่าเทอมในช่วงที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่า ทำหนังสือเวียนไป เหมือนกับโรงเรียนเอกชนไม่มีใครตอบรับนะฮะไม่มีสัญญาณตอบรับจากปลายเสียงที่ท่านเรียกนะครับ ก็ไม่มีใครสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย กระบวนการดังกล่าวเนี่ยหนึ่งคือมันต้องมี2ส่วนด้วยกันหนึ่งคือโรงเรียนต้องลด ค่าถ้าเป็นโรงเรียนรัฐบาลก็ต้องลดค่าบำรุงการศึกษาหรือเรียกว่าค่าเทอมนะครับมหาวิทยาลัยก็เช่นเดียวกันนะฮะ ต้องลดเพราะว่ารายจ่ายมันน้อยลงนะครับ ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ต้องเสียเพราะมันเรียนออนไลน์ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือต้องลดในส่วนของรายรับของผู้ปกครองที่น้อยลง ซึ่งรัฐบาลเองจะต้องเข้าไปดูแลและเยียวยา ชดเชย ในส่วนของค่าเทอมนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะฮะเพราะเขาเดือดร้อนนะฮะเขาเดือดร้อนกันมากนะครับทุกคนเดือดร้อนกันหมดไม่มีใครไม่เดือดร้อนนะครับ นอกจากว่า คนที่อยู่ในรัฐบาลที่มีฐานะดีเขาก็จะไม่เดือดร้อน ส่วนใหญ่ก็เดือดร้อนกันหมดถ้าเป็น ไม่ใช่รัฐบาลก็ไม่ใช่รัฐบาลหรือเป็นประชาชนคนทั่วไปเขาก็เดือดร้อนกันทุกคนนะครับก็ขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลนะฮะให้ดำเนินการช่วยเหลือเยียวยานักเรียนนิสิต นักศึกษา นะฮะทุกคนฮะเกี่ยวกับเรื่องค่าเทอมนะฮะ อย่างน้อยเขาได้ลดแล้วรัฐบาลได้ช่วยเขาในส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาจ่ายน้อยลงอย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะสำหรับพี่น้องประชาชนครับขอบคุณครับ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล